ตอนกลางวันก็จะเป็นอากาศอย่างนี้แหละ แดดอยู่เด้จ้ะแต่ว่าก็ลมอยู่ ก็สิก็ไคอยู่มันก็บ่ส่ำร้อนปานใด อากาศกำลังเริ่มดี อากาศกำลังเริ่มดี อากาศกำลังเริ่มดี
เพราะมันตายโลด
แม่อัดคลิปอยู่เด้แม่ เจ้าก็หลีไปทางอื่นแหน่แม่ แม่ เปิดไปทางอื่นแหน่ เบิ่งแต่คลิปเก่าอยู่หั้นแหมเป็นร้อยรอบ ให้เลาให้เลาเย็บหมอนให้ มันอั่น มันปวดเวลาย่างขาก็สิแข็ง แข็ง สมมุติว่าหัวเข่าสองข้าง ข้างนี้ปกติ ข้างนี้บ่ปกติ แต่ว่าเวลาข้างนี้มันสินั่นได้ ข้างนี้มันแข็ง มันสิเป็นแข็งแข็ง แข็งเกร็งเด็งเกร็งเด็ง ยามย่างมันก็เป็นขาแข็งแข็ง ลมหนาวคนก็เป็นหวัดเป็นไข้หลายหลาย คนเป็นไข้เป็นหวัดหลาย ก็สิบำบัดขาเจ้าของอยู่นี่ล่ะจนว่าสิย่างได้ ไปก่อนเด้อค่ะ